เนี่ยที่เราจะอ่านกันประมาณ4คนนะก็ขอสวัสดีนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่6ที่เข้ามาเรียนวิชาซ่อมเสริมภาษาไทย การอ่านเขียนคำพื้นฐาน ในวันเสาร์ที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะครับเนื่องจากชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมง ว่างใช่ไหม ครับ ก็ครูก็เลยเหลืออีก10 นาทีนะครับครูก็เลยเข้ามาสอนเลยนะครับ เป็นคำที่ 161 ถึงคำที่ 165 นะครับเป็นการอ่านคำพื้นฐานแล้วก็เขียนคัดคำพื้นฐานวันละ 5 คำ ซึ่งสลับกันกับภาษาอังกฤษนะครับ มีคำว่าอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับ นี่ดูเลยดูเลย ใช่ไหมเนี่ยครูชี้ถูกไหม <laughs> นี่ต้องชี้อย่างนี้ นี่คำที่หนึ่งนะครับ คำที่หนึ่งคือคำว่าซื่อสัตย์คำที่สอง ญาติ อย่าอ่านว่าญาตินะอย่าอ่านว่ายาตินะอ่านว่าญาตินะครับคำที่สามดวงมาร คำที่สี่ดอกพิกุล จะร่วงอันนี้เป็นสำนวนนะครับสำนวนหนึ่งที่เรียกว่านี่เธอพูดได้หรือเปล่าเนี่ย เธอเป็นคนไม่ค่อยพูดเลยนะกลัวดอกพิกุลจะร่วงหรืออย่างไรเห็นไหมเป็นการสำนวนเปรียบเทียบนะครับ ต่อไปคำที่5คำสุดท้ายนะครับ double click double click ใช้กับอะไรใช้กับอะไรครับนี่ไงครับใช้กับเมาส์เมาส์แปลว่าอะไรหนูเพราะว่าทรงมันเหมือนหนูเห็นไหม หนูครูเอ็กซ์เคยสอนแล้วใครที่เคยเรียนนะจะรู้เลย
ครับ
ฮะ <laughs> เมาส์มันเขียนคนละอย่างกันป่ะ เนี่ยนะ นี่เลยนะครับ มีทั้งเมาส์มีสายแล้วก็เมาส์ wireless เมาส์ wireless คือเมาส์ไร้สายนั่นแหละครับโอเคนะครับ เดี๋ยวครูอ่านไปแล้วนะครับ โอ้มดเยอะเหลือเกิน คำที่หนึ่งนะครับ คำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งพร้อมไหมครับโดนัทครับสศิธรครับ
เริ่มอ่านคำที่เท่าไหร่ก่อนนะคะ
เริ่มอ่านคำที่151ครับคำที่หนึ่งอะครับจนถึงคำหนึ่งจนถึงคำที่155แล้วครับ เฮ้ยไม่ใช่สิคำที่161ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับโอ้ครูทำสไลด์ผิดไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถึงคำที่165นะครับ เริ่มเนี่ยครับพร้อมไหมครับลูก พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับ ให้ได้ฟังสัญญาณครูนะครับ ไปช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะครับคำที่161นะครับ พร้อมไหมครับโดนัทครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเริ่มเลย161นะครับ
เริ่มเลยไหมคะ
จ้ะเริ่มเลยครับ
ซื่อสัตย์
ต่อไป
ยาก ยาก ดู
ต่อไปครับคำที่162ต่อไปครับ
โดนัทหลับไปแล้วครับ
<laughs> สศิธรยังอยู่ไหมลูก
น่าจะหลุด
น่าจะหลุดหรือเปล่า
ครับ
น่าจะหลุดไหม หลุดไหมหลุดไหมหลุดไหม
ให้บักพี่อ่านก่อนเลยครับ
เตโชเตโชเตโชเริ่มเลย เตโชพร้อมคำที่161นะครับ ครูพิมพ์ผิดเป็น151พร้อมแล้วเริ่มครับ
ซื่อสัตย์
เยี่ยมเลยต่อไป
ตายแล้วเนี่ย
ต่อไปต่อไป
ดวง
ต่อไป
ดอกพิกุลจะร่วง
ต่อ
ดับเบิลคลิก
โอเคครับโอเคครับเยี่ยมครับเยี่ยมครับพีทพัฒพลเมืองแป้นนะครับเตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมนะครับ
ตัวนัทน่าจะแบตจะหมดเลยนะครับ
น่าแบตจะหมดนั่นแหละดูแล้วนะ ต่อไปนะครับพัฒพลเมืองแป้นนะครับ พัฒพลเมืองแป้นนะครับ พร้อมไหมครับพัฒพลครับ พัฒพลพร้อมไหมครับ พัฒพลครับ
ครับ
พร้อมไหมครับ ไม่ต้องเปิดกล้องนะครับเดี๋ยวแหลกครับของหนูอ่ะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเริ่มเลยครับคำที่161นะครับ พร้อมเลยลูกเริ่มเลย
ครับ คำที่หนึ่งซื่อสัตย์
ต่อไป
ญาติ ดวงมาร
ดีมากครับต่อไปครับ
ดอกพิกุลจะร่วง
สุดท้ายแล้วครับ
เบิ้ลคลิก
โอเคครับ โดนัทยังอยู่ไหมโดนัทยังอยู่ไหม ณัฐพลครับณัฐพล ณัฐพล คุณแม่ต้องคอย cover นะไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆนะครับเราจะไปด้วยกันเราจะไม่ทิ้งกันไปไหน โดนัทหลุดไปแล้วใช้แบตหมดไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับเข้าใจเข้าใจ ถ้าณัฐพลพร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะครับ
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
ต่อไปครับคำที่2ครับ
ยาก
โอเคครับเยี่ยมมากครับคำที่3ครับ
งาน
มองวาง
โอเคครับเยี่ยมครับคำที่4ครับ
ดอกพิกุล
งอกที่กง
อ๋อดอกพิกุลจะร่วง
<laughs> โอเคครับเยี่ยมครับคำสุดท้ายแล้วครับคุณแม่ครับนัดครับ
แม่ไม่เห็นคำล่าง
คำที่165ครับ double
Double click
โอเค
คิด
โอเคครับเยี่ยมครับโดนัทมาแล้วโดนัทมาแล้วโดนัทพร้อมไหมลูกพร้อมไหมครับ
อ๋อ ถูกแล้ว double click
โอเคครับนัดอ่านเรียบร้อยนะครับเหลือโดนัทสศิธรนะครับโทรศัพท์อาจจะหลุดไปแล้วนะครับเมื่อกี้แบตเห็นบ่นว่าแบตจะหมดอยู่เนาะไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรรอได้รอได้รอได้นะครับมีใจมาเรียนเราก็พอละพอใจแล้ว นะครับวันนี้ ฟ้าฝนมันอาจจะมีเสียงฟ้าร้องนิดหน่อย ก็ไม่เป็นไรนะครับ โดนัทพร้อมไหมลูกถ้าพร้อมแล้ว ส่งเสียงส่งสัญญาณมาเลยนะครับ ครับโอเคเนาะก็ ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่านักเรียนมาเรียนกัน ครบแหละนะครับวันนี้มีอยู่4คนนะครับ4คน รวมไปฟ้าไปฝนด้วยเป็น5คน <laughs> ก็วันนี้นะครับสำหรับนักเรียนที่ อ่านไปแล้วก็ไม่ต้องอัดคลิปนะครับแล้วก็ทำงานส่งด้วยนะแต่ไม่ต้องอัดคลิปนะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ครูต้อมก็อยากให้นักเรียนทุกคน ฝึกอ่าน ฝึกซ้ำๆทำบ่อยๆนะครับนักเรียนจะได้อ่านได้อย่างคล่องแคล่วเลยนะครับคำพื้นฐานป.6 เนี่ยมีอยู่เยอะเลยนะแต่ว่า นักเรียนควรที่จะอ่านนะครับถ้าอ่านไม่ได้เนี่ยนะอ่านภาษาไทยไม่ได้เนี่ยวิชาอื่นก็ทำไม่ได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ครูต้อมก็ ขอยุติการสอนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ